เพชรหมดอีกแล้ว มันไม่เหลือเพชรให้สุ่มอีกแล้ว ทำไมมันเกลือจังวะ
มาเติมร้านพวกเราสิ
ร้าน Roblox Shop TH บริการเติม Robux แบบ ID บวก pass rate 6-7 ร้าน Maru Shop บริการเติม Robux แบบ ID บวก pass rate 7 และยังมีบริการกด gift map ต่างๆ rate 7 นะคะ ร้าน Dog Bug Shop บริการเติม Robux แบบ ID บวก pass rate 7 และบริการกด gift map All Star Tower Defense rate 7 ด้วยค่ะ ร้าน Piggy Shop บริการกด gift map ต่างๆ rate 7-9 และบริการเติม Robux แบบ ID บวก pass rate 6-7 ทุกร้านลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม My Hero 4 หรือก็อีกชื่อหนึ่งก็คือ Hero Pixel นั่นเองนะครับผม เกมนี้นะครับก็เป็นเกมบนมือถือเนาะเผื่อหลายๆคนไม่รู้นั่นเองนะครับเกมนี้ก็เป็นเกมแบบ Pixel แล้วก็ลง dungeon ฟาร์มครับแข่งกันเก็บคะแนนเก็บอันดับประมาณนี้เก็บ rank อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็มีลงดันช่วยด้วยกันอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาแจกโค้ดแล้วเราก็จะมาสอนเล่นนิดหน่อยนะครับผมว่า ภายในเกมเนี่ยเราต่อวันเนี่ยเราควรทำอะไรกันบ้างนะครับผมเพราะหลายคนเนี่ยไม่รู้นะว่าเข้ามาแล้วมันต้องทำอะไรมั่งแล้วมันทำอะไรได้มั่งนะครับภายในเกมเดี๋ยวเราก็จะอธิบายให้ฟัง คลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะครับก็ต้องอดใจรอนะนิดนึงนะครับ อย่างแรกนะครับเดี๋ยวเราจะแจกโค้ดวิธีการเติมโค้ดนะครับ วิธีการเติมโค้ดก็กดคำว่าไม่ได้คำว่าสิเป็นรูปฟันเฟืองข้างบนขวามือนะครับเป็น setting นะเสร็จแล้วนะครับผมจะเห็นคำว่าแลกโค้ดตรงนี้ แค่นี้ครับเราก็สามารถใส่โค้ดได้แล้วโค้ดเนี่ยเดี๋ยวเราแปะให้นะครับผมนี่ประมาณนี้ ก็สามารถ stop แล้วก็กดเติมได้เลยหรือนะครับเดี๋ยวจะแปะไว้ตรงคอมเมนต์นะแล้วก็จะปักไว้นะครับว่า โค้ดอะไรบ้างนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะเราก็ยังไม่เคยเติมเหมือนกัน เราก็จะมาเติมครั้งแรกให้ดูเช่นเดียวกันนะครับผม เดี๋ยวเราเติมทีละโค้ดเลยนะครับผมว่ามันได้อะไรกันบ้างนะจึ๊บแล้วกดแลกโค้ดไป แลกสำเร็จ มันจะส่งมาเป็นจดหมายนะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะกรอกไปทีละนิดนะครับผม จึ๊บ นี่ถ้าแลกสำเร็จคือถูกต้องนะครับผมถ้าเราลองกรอกซ้ำอีกทีหนึ่งละเนี่ยเห็นไหมมันบอกล้มเหลวหรือ ก็ไม่ได้ละ ประมาณนี้นะครับถ้าแลกโค้ดไม่สำเร็จก็ลองแก้ดูนะว่าเราพิมพ์เกินไปหรือเปล่าหรืออะไรนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเติมให้ทั้งหมดเลยนะครับโค้ดมีค่อนข้างเยอะเนาะ ก็สามารถก๊อปตามได้เลยนะครับ มีทั้งหมด6โค้ดนะครับผมนะตอนนี้นะ ที่เท่าที่เห็นนะครับ ซึ่งแต่ละโค้ดเนี่ยก็ดีนะสำหรับผู้เล่นใหม่ควรเติมเลยนะครับเติมโค้ดนะไม่ใช่เติมตังค์ <laughs> อ่ะก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันที่ช่องจดหมายครับผมช่องจดหมายเนี่ยมันก็อยู่ตรงนี้เนาะกดเข้าไปปุ๊บนี่เดี๋ยวเราก็ดูตั้งแต่อันแรกเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนี่เขาจะมีที่สุ่ม skill นะครับผมแล้วก็มีกุญแจแม่กุญแจแล้วก็ได้เพชรนะครับ 150 เมตร ซึ่ง ฟาร์มยากมากเลยนะเพชรน้ำเงินเนี่ยถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยก็แรกๆอาจจะได้เยอะครับหลังๆเนี่ยคือฟาร์มยากมาก อ่ะเรากดรับไปครับเฮ้ยเราได้กุญแจสีแดงอ่ะต่อมาครับผมก็นี่ได้เพชรอีกแล้วครับ150เพชรแล้วก็ที่สุ่ม skill ครับ ดีมากเลย นี่ อันนี้ก็ที่สุ่ม skill แล้วก็เหรียญตีบวกนิดๆหน่อยๆนะครับเหรียญชุบอันนี้ก็ที่สุ่ม skill เงิน ซึ่งก็นี่อันนี้ได้เขาด้วยนะครับอันนี้เป็น skin สวมใส่เดี๋ยวเราก็จะพูดไปในเกมเนาะโอเคอันนี้ก็ที่สุ่ม item นะซึ่งอันเนี้ยดีมากควรหาไว้เยอะๆเลยนะครับเพราะมันทำให้เราได้อาวุธที่ดีๆมาใช้เล่นนั่นเองอันนี้ก็เหรียญนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็หมดแล้ว สำหรับ quest เคิร์ดนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราก็มาอธิบายภายในเกมมันก่อนนะครับผมเปิดเกมมาเนี่ยครับมันก็จะมี rank ตรงนี้อันนี้ พูดกันก่อนคือหลายคนจะงงตอนเปลี่ยนชื่อไม่ได้ให้กดเข้าไปตรงนี้นะครับซึ่งพอเข้ามาแล้วนะครับให้กดเปลี่ยนชื่อตรงนี้ ซึ่ง1คนเนี่ย1ครั้งเนี่ยเปลี่ยนชื่อได้ฟรีนะครับหลังจากนั้นเสียตังค์นะเอาก่อนหลังจากนั้นเสียตังค์นะครับพอเข้าเกมมาเนี่ยแล้วมันก็จะมี rank ตรงนี้ของแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันบางคนก็เป็นดีนะครับก็คือเพิ่งเริ่มเล่น ก็อัพไปครับซึ่งยิ่งอัพเนี่ยมันก็จะยิ่ง โหดแล้วเราก็จะสามารถปลดล็อกดันต่างๆอะไรต่างๆ passive อะไรต่างๆของเราได้เต็มที่นะอันนี้ก็รับ quest นะครับรับของประจำสัปดาห์นี่เราก็รับของแล้วเรียบร้อยภายในเกมเนี่ยมันก็จะมีแบบดูโฆษณานะครับซึ่ง แนะนำว่าอันนี้ให้ดูทุกวันนะครับวันละ 3-5 ครั้งนะครับเดี๋ยวมันจะมี quest ให้ดูเราก็ดูไปนะครับต่อมาครับผมเนี่ยเราจะเห็นแมวตัวนี้นะครับแมวตัวนี้ก็จะเป็น skill ครับผม skill แต่ละสายเนี่ยมันก็จะมี มากมายก่ายกองนะครับเรื่องสายนะครับผมเราสามารถเปลี่ยนเล่นได้ตลอดก็เพียงแค่กดมาเดินตรงนี้ แล้วเราก็เลือกเลยครับอยากเล่นสายพระอยากเล่นสายธนูอยากเล่นสายนักรบก็ว่ากันไปครับเราเล่นไปนะครับแล้วแต่เราสามารถสลับเปลี่ยนฟันปลาไปได้เรื่อยๆครับผมแต่ ด่านเนื้อเรื่องเนี่ยเราก็คือเหมือนถ้าตัวนั้นเราเล่นไปไกลแล้วตัวใหม่มาเล่นก็เล่นถึงก็คือยัง เหมือนเดิมครับมันไม่ได้เป็นการเรียดีเนาะ แค่เปลี่ยนสลับตัวเฉยๆต่อมาครับหีบอันนี้ก็คือจะเป็นหีบแบบพวกสุ่ม item ต่างๆนานานะครับอันนี้ก็สุ่ม skill อันนี้ก็ของฟรีนะครับตามนั้น พอเจอลุงตัวเนี้ยแรกๆก็อาจจะยังปลดล็อกไม่ได้ครับมันจะเป็นลุงตีอาวุธครับผมเป็นการอัปเกรดอาวุธ มีอัปเกรดชุดมีเปลี่ยนเขาเรียกอะไร passive เหรอ passive item เนี่ย stat status เขาเรียกว่า status ในเกมนี้ก็คือจะเป็นเปลี่ยนพวก status ในเกมนะครับเกาะก็มีเช่นเดียวกันครับ และนี่ก็เป็นการตี craft อาวุธขึ้นมานั่นเอง ประมาณนี้ ต่อมาครับเหรียญไอ้ไม่ใช่กุญแจซึ่งกุญแจเนี่ย แรกๆเนี่ยเล่นยังไม่เข้าใจหรอกพอเราเล่นมาสักพักหนึ่งถึงเราจะเข้าใจนะครับและถึงเราจะใช้ได้นั่นเองซึ่งช่วงแรกเนี่ยก็ลงแค่ดันนะครับดันก็จะอยู่ตรงนี้นี่พอวิ่งเข้ามาจะมีไฟนะครับดันเนี่ยก็จะมี2อันนะครับคือดัน2คน ดันหลายคนแล้วก็ดัน1คน ก็คือเราก็เล่นดัน1เนี่ยคนเนี่ยไล่ลงมาเรื่อยๆครับผม ซึ่งถ้าเราแบบเล่นเนี่ยก็แค่แบบ ลงดันด่านเดียวปุ๊บด่านต่อไปก็ปลดล็อกนะครับมันก็จะมี2ดันนะครับ เราก็เลือกด่านใดด่านหนึ่งเพื่อปลดล็อกอีกด่านหนึ่ง พอไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะขยับขึ้นเรื่อยๆครับต้องเล่นผ่าน2ดันนะถึงจะปลดล็อกอะไรประมาณนี้ ซึ่งถ้าเราเก็บดาวไปเยอะๆเนี่ยมันก็จะแบบเขาเรียกว่าไงได้แต้มได้ quest ภารกิจอะไรประมาณนี้นะครับผม ต่อมาครับ quest รายวันเป็นสิ่งสำคัญภายในเกมนี้ค่อนข้างมากพอสมควร แต่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ ก็คือไอ้เลือกเครื่องหมายตกใจเนี่ยคือเราต้องทำทุกวันนะครับเพื่อรับกล่องนี้แล้วเราจะได้ item ชิ้นนี้ครับเหรียญอาวุธทอง ซึ่งก็อย่างที่บอกครับมันจะเป็นในการสุ่มหาทองมากๆนี่ quest สำเร็จครับเราก็สามารถกดรับได้ปกติเหมือนเกมอื่นๆทั่วไปนะครับไดอารี่ก็คือจากเนื้อเรื่องเราที่เป็นดาวก่อนหน้านี้ที่เราพูดไปแล้วก็อย่าลืมนะครับลืมพูดไปก็คือเราสามารถรับหีบตรงนี้ด้วยเนี่ยสมมุติเนี่ยเห็นนี้ไหมหีบตรงนี้พี่ไม่มีแล้วพอดีพี่รับไปแล้วเนี่ยเรากดรับปุ๊บแล้วเราก็จะได้ของครับดีๆนะครับก็กดรับไป ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่อยากรีบรับเท่าไหร่ ก็มีประมาณนี้สำหรับเกมที่ช่วงแรกๆเล่นนะครับแล้วก็มีเรื่องกิลเนี่ย เป็นอะไรที่แบบ หากิลดีๆอยู่ครับกิลที่เขานั่งเล่นทุกวัน ซึ่งกิลพี่เนี่ยก็มีครับ แต่มันอาจจะเต็มแล้วก็รับคนที่เล่นจริงจังพอสมควร ก็คือพยายามเล่นตลอดนะครับ ซึ่งพี่ช่วงนี้พี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่แต่บอกให้คนอื่นจริงจังแต่เราดันไม่จริงจังก็ต้องขอโทษน้องๆด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเพื่อนนี่ก็เป็นแบบ Battle Pass นะครับ quest อธิบายแบบสั้นๆ แล้วก็กดแบบเข้ามาปุ๊บก็ทำแบบ คือไม่ต้องทำอะไรมาก คือทำ quest รายวันให้เสร็จแล้วก็ออกก็ได้นะครับ หรือเราจะทำอย่างอื่นด้วย quest passive อะไรแค่เนี้ยวันหนึ่งพี่ก็เข้ามาเล่นใน quest ประจำวันเสร็จพี่ก็พักครับ หรือว่า quest guild นะครับ ถ้าวันไหนมีแบบเข้ามาเร็วใช่ไหมแล้วเจอคนอื่นก็ชวนควรทำ quest clan ทำ quest อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับ มันก็จะมีเลือกเนาะแบบเป็นพวกสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยช่วงแรกสัตว์เลี้ยงอ่ะ มันก็ยังไม่ปลดล็อกให้พอมันปลดล็อกเดี๋ยวมันก็จะอธิบายให้ครับ น้องๆก็น่าจะเข้าใจง่ายกว่าที่พี่อธิบายเนาะถ้าไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์บอกถามสอบถามกันได้นะครับผมก็จะมีแบบเนี้ยให้คุยโฆษณาให้ดูโฆษณาประมาณเนี้ยซึ่งเกมมันก็จะมีแบบเขาเรียกไงให้ดูโฆษณาสักนิดนึงเพื่อเราแบบทำอะไรอย่างอื่นนะได้นะครับ แล้วก็มี dungeon นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า เข้า arena ครับเป็นการวัดพลังกันว่าใครเก่งกว่ากันนะครับ ส่วนอันนี้ครับก็เป็น dungeon แนะนำว่าถ้าเราปลดล็อกทุกช่องแล้วลงทุกดันนะครับ ทุกวันห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับ dungeon นั่นเอง สำหรับของในตัวเราประมาณนี้ ต่อมาครับ ก็คือเรื่องของครับผม ของหลายคนเนี่ยก็จะไม่เข้าใจครับว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดี ซึ่ง เราก็จะวัดจากตัวเรานะครับเราอยากเล่นสายนี้สายนั้น เต็มที่ครับภายในเกมเนี่ยมันก็จะมีสาย3สายเนาะ ที่แพ้ทางกันครับไฟแพ้น้ำน้ำแพ้พืชพืชแพ้ไฟแค่นี้เองก็คือสีเขียวแพ้แดง สีแดงแพ้ฟ้าสีฟ้าแพ้เขียว สีเขียวแพ้แดงประมาณนี้วนลูปอย่างนี้เลยครับเป็นวงกลมง่ายๆก็ภายในดันนะครับเดี๋ยวเราก็ลงให้ดูสักหนึ่งดันละกันนะครับผม ปุ๊บเราก็ลงไปนะครับนี่แล้วเราก็เลือกเพราะอันเนี้ยเห็นไหมจะว่าเฮ้ยอ้าวเล่นไปแล้วนี่รอบนึงทำไมยังไม่ปลดล็อกก็คือเขาต้องให้เล่นถึง2รอบ2ดันถึงจะปลดล็อกนั่นเองก็เลือกอีกอันหนึ่งนะครับที่เราเล่นแล้วรู้สึกถนัดภายในเกมเนี่ยเขาจะให้เปลี่ยนอาวุธเราประมาณ2นะ2อันก็มีอาวุธเป็นธาตุครับผมอันนี้ก็จะเป็นธาตุพืชเนาะแล้วด่านนี้เป็นด่านธาตุพืชเราก็ต้องหยิบไฟมาครับผมก็คือด่านสีเขียวเราก็ต้องหยิบไฟอาวุธสีไฟก็คือสีแดงเนาะแล้วเราก็เล่นครับยิงเนี่ยภายในเกมก็จะมีประมาณนี้ คือยิงมอนยิงอะไรไปนะครับ ชิวๆไม่มีอะไรมาก ซึ่งก็จะมีบอสให้ตีสนุกสนุกครับผม ซึ่งเกมนี้มันก็อย่างที่บอกครับมันเป็นเกมแนวฟาร์มเนาะมันยังไม่มี PVP แต่มีลงดันกับเพื่อนนะครับมันเลยสนุกครับเกมนี้ แล้วคนก็เลยแบบพยายามทยอยเล่นกันแล้วก็ชุดครับ ต่างๆนานานะครับเดี๋ยวอันนี้เราก็ตีให้ดูก่อนครับสักหนึ่งรอบเล่นให้จบไปเลย พยายามหลบพวก skill พวกสถานะผิดปกตินะครับ อย่าไปโดนมันมากเนาะมันจะทำให้เราแบบเกมเราเดินช้ามากเลยครับ อันนี้ระเบิดใช่ไหม เราก็ไม่ต้องทำให้ไม่ต้องไปโดนมันหลบ ประมาณนึงแค่นั้นก็สบายแล้วครับ เนี่ยเราก็เล่นไปยิงยิงยิงซึ่งมันก็อาจจะดูน่าเบื่อนะ แบบเฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ก็ยิงแค่มอน ก็แล้วแต่คนนะครับบางคนชอบบางคนไม่ชอบ ก็ตามนั้นเนาะ ซึ่งส่วนตัวก็เล่นก็สนุกดีครับมีบอสโหดๆให้ตีเป็นประจำซึ่งดูมันก็เหมือนง่ายน่าเบื่อนะซึ่ง อันนี้คือมันง่ายครับพอเล่นไปยากๆแล้วสนุกมากคือแบบมอนมันโหดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องหนีเราต้องสู้แบบ เล่นแบบจุกๆหน่อยอะไรมาเนี้ยจุกๆก็ยังไม่รู้หรอกแปลว่าอะไรแต่ก็ช่างมันเห็นเขาเรียกกันเราก็ฆ่ามอนพอฆ่ามอนเสร็จนะครับฆ่าบอสแล้วมันก็จะมีกล่องให้รับเราก็รับกล่องครับแค่นี้แล้วเราก็เก็บของครับภายในจบมาแล้วกดออกแค่นี้ ผ่านด่านแล้วครับ นี่ได้การเล่นแบบ dungeon ธรรมดาซึ่งมันก็ง่ายแสนง่ายแล้วก็มีลงดัน ซึ่ง ลืมพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือ แต่งชุดครับชุดเนี่ยเขาก็จะมีให้ซื้อนะ มีชุดแบบเป็นพิเศษที่เป็น combo set ที่เขาจัดไว้ให้นะครับหรือเราจะสามารถเลือกแต่งเป็นทีละอย่างก็ได้ นะครับแล้วแต่เรานั่นเองนะครับผม ซึ่งมันก็แล้วแต่คนชอบนะเนาะส่วนตัวก็แบบแต่งเป็นเซตอยู่แล้วนะครับแต่งเป็นเซตผู้หญิงสวยอยู่แล้ว เอาหัวเป็นอย่างนั้นซะได้ เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเราก็ขอแต่งเป็นเซตเลยอย่างนี้น่ารักดีออกนะประมาณนี้นะครับ เกมนี้เล่นก็พยายามแบบฟาร์มเป็นรายวันนะครับแล้วลืมพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือไอ้ตรง quest เนี่ยมันจะมี quest รายวันนะครับเราก็ทำแค่ quest รายวันอย่างเดียว ช่วงหลังๆเนี่ยถ้าเราแบบเรารีบเราอยากข้ามขั้นข้าม rank เพื่อแบบไปอันดับต่อไปนะครับให้เรา ลงพวกนี้ ซึ่งมันก็เขียนอธิบายบอกแล้วว่าให้ทำอะไรบ้าง ตีบวกอาวุธ อัปเดตอาวุธให้ถึงเวล 40 อะไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นก็อ่านตามนี้เลย เพราะมันเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับ เกมนี้ก็เล่นง่ายๆมากๆนะครับผมอันนี้พี่ก็ เล่นอันนี้พี่เล่นเพราะพี่อยากเล่นเองนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับใครมาจ้างมาเจิ้งนะ ก็อยากให้มาลองเล่นกันดูนะเข้า clan พี่ได้นะครับผม ซึ่ง clan พี่ก็อย่างที่บอกครับ ก็ตอนนี้รับคนที่อยู่ rank A ขึ้นไปนะครับ rank A ขึ้นไปนะ ถึงจะรับนะครับผม ถ้าไม่ถึง rank A นะครับ และถ้าไม่ on นะครับผม ถ้าไม่ on เกินแบบวันหนึ่งหรือ 2 วันนี้พี่ลบทิ้งนะครับ พี่ขอไล่ออกกิลเลยนะครับ พี่คิดว่าถ้าน้องไม่เล่น พี่ก็ไม่รู้จะเก็บน้องไว้ทำไมนะครับผม ประมาณนี้ละกันนะครับ2 วันละกัน เพราะพวกนี้ยังแบบยังแอบมาเล่นกันอยู่นะครับก็ประมาณนี้ละกัน สำหรับ เกมนี้แล้วก็คลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปเติมโค้ดกันด้วยนะครับ ถ้าใครอยากเล่นก็มาลองเล่นดูสนุกเพลินๆไปนะครับ พี่ก็มาเล่นอยู่ หาอาวุธเนี่ยเดี๋ยวเราก็ว่างๆก็อาจจะมาอธิบายแล้วกัน เรื่องการเรื่องอะไรต่างๆนานานะครับ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ แต่บางคนก็รู้อยู่แล้ว ซึ่งมันเข้าใจง่ายอยู่แล้ว เกมอธิบายไว้ให้หมดเรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะ ไปเดี๋ยวเราก็ จบเพียงแค่นี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าใคร rank A แล้วนะครับ อยู่เซิร์ฟ ลืมเซิร์ฟแหละ เซิร์ฟตัว B อ่ะตัว B นำหน้าเซิร์ฟอันที่2นะครับ ก็นั่นแหละ ก็เข้ามาเล่นเซิร์ฟนั้นนะครับ ถ้าอยากจะเล่นกับพี่นะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม bye ครับ